สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ คุณครูแป้งและคุณครูน้ำผึ้งคิตตี้ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาท่าเลียนแบบท่าทางสัตว์นะคะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาลองทำท่าสัตว์กันนะคะ เด็กๆนะคะ ลองทำท่าสัตว์ตามคุณครูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับสัตว์ชนิดแรกเลยค่ะ กวางค่ะ ท่ากวางนะคะ คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ สองนิ้วทั้งสองมือนะคะ ติดกันแล้วก็ ชูออกไปนะคะทำท่ากวาง อันนี้กวางเดินนะลูก อ่า ค่ะ อ่านะคะ อันนี้เรียกว่าท่ากวาง นักเรียนลองทำกันดูนะคะ ท่ากวาง ต่อไปคือท่ากบค่ะ กบนะคะ ท่ากบก็คือเราจะนั่งเท้าสองข้างยองๆ มือทั้งสองข้างแตะไปที่พื้นและ หันปลายนิ้วทั้งสองข้างออกนะคะ อันนี้เราเรียกว่าท่ากบ ไหนกบกระโดดสิลูก อ่ะทำกบกระโดด อ่ะอ๊อบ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 แน่ กบกระโดดแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะนักเรียนลองฝึกทำเลยค่ะ ท่ากบค่ะ อ่าทำตามคุณครูเลยนะคะ อ่า อ่า นี่นะคะ คือท่ากบค่ะ อ้าว ท่าต่อไปนะคะ เรามาทำท่าอะไรกันดีนะ มีสองหู ยาวๆ อะไรเอ่ย ติ๊กตัก ติ๊กตัก ท่ากระต่ายนั่นเองค่ะ เอามือทั้งสองข้างชูสองนิ้วแบบนี้นะคะ แนบไว้ข้างศีรษะค่ะ เป็นหูของกระต่าย กระต่ายกระโดดเร็ว กระต่ายกระโดดแล้วนะคะ นี่คือท่ากระต่าย นักเรียนลองทำตามคุณครูเลยนะคะ อ่าค่ะ ท่าต่อไปเราเรียกว่าท่าไก่ค่ะ เอกเอกเอก นี่นะคะ ท่าไก่ ไก่กุ๊ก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 ของเรานะคะ ไก่ไก่นะคะ ตีปีก ไก่ตีปีกนะคะ ท่าไก่ของเรา ต่อไป เออขยับขานะคะ การทีนี้เราเจอไก่แล้ว ทีนี้ต่อไปเป็นการเดิน ท่าเดินของไก่ค่ะ เรายกเท้าขึ้นนะคะ แล้วเอาปลายเท้านะคะ ทิ่มลงที่พื้น พร้อมกับก้าวเท้าใช้ปลายเท้าแตะที่พื้นก่อนนะคะ คือเขาเรียกว่าเยื้อง ท่าเยื้องย่างนะคะ เยื้องย่างไก่นะคะ เยื้องย่างไก่ นะคะ การเดินของไก่นะคะ อ่า เรียกว่าการเดิน อ่า นะคะ ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปเราเรียกว่าท่าช้างค่ะ นักเรียนเอามือข้างหนึ่งที่ถนัดนะคะ ไปแตะที่หู แล้วมืออีกข้างหนึ่งนะคะ วางไปบนแขนนะคะ แล้วเอามือแขนปลายนิ้วตึงแตะไปข้างหน้านะคะ เราก็เดินช้างแทนอะไรคะเนี่ยมือยาวๆแทนอะไรเอ่ย งวงนั่นเองค่ะ นี่คือท่างวงนะคะ อ่า อันนี้ท่าช้างเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวต่อไปเรามาเรียนรู้กันท่าต่อไปนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องสัตว์ไปกี่ชนิดแล้วคะ ห้าชนิดนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ท่าของม้ากันค่ะ นักเรียนกำมือหลวมๆนะคะ กำมือหลวมๆเข้ากับก้าวเท้าไปข้างหน้า มือหักข้อมือลงแบบนี้นะคะ และก็กระดกขาขึ้น
เป็นลักษณะของม้านั่นเองค่ะ
แต่ถ้าอย่างนี้เขย่งขาเราเรียกม้าวิ่งนะคะ ม้าวิ่งนะคะ อ่า อันนี้ท่าม้าวิ่ง อ่าค่ะ
ต่อไปเป็นท่านกนั่นเองค่ะ
ท่านกนะคะ
ท่านกนะคะ
ทำไงเอ่ย
นี่ค่ะตั้งวงนะคะ มือทั้งสองข้างตั้งวง แล้วกดปลายมือลงเป็นปีกนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะบินเราก็สะบัดนิ้วนิดหน่อย ให้ลักษณะของการบินยกขาด้วยนะคะ นี่เป็นลักษณะของนกนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่านกยูง ใครรู้จักนกยูงบ้าง นกยูงจะมีหางที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่าของนกยูงนี่ค่ะ เราจะแทงมือขึ้นเป็นตั้งวงแบบนี้ ตั้งวงกลาง กระดกขาหลังนะคะ ใช่แล้ว
อันนี้จะเป็นท่าอะไรคะครูแป้ง
อันนี้เป็นท่าจันทร์ทรงกลดหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นท่ากางปีกของนกนั่นเองค่ะ
ค่ะเวลานกยูงนะคะ จะกางปีกที่สวยงามออกมานะคะ และมีอีกหนึ่งท่าค่ะ เราใช้การแทงมือทั้งสองข้างนะคะ แทงไปข้างหลังค่ะ
ทั้งสองข้างเลยนะคะ แทงมือไปข้างหลังนะ
อ่า
ต่อไปเป็นท่าปลาค่ะ
ท่าปลานะคะ มือข้างหนึ่งไปเป็นหางปลา ใช้ปลายนิ้วส่งไปข้างหลัง มือข้างหนึ่งส่งไปข้างหน้า ใช้ปลายนิ้วแทงไปข้างหน้า พร้อมกับสะบัดปลายนิ้วของเรานะคะ ย่อขาลงค่ะ ปลาทำอะไรอยู่คะเด็กๆ ปลาว่ายน้ำไงคะ
เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวของปลานั่นเองค่ะ
ปลาว่ายน้ำค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำตามคุณครูเลยลูก
ต่อไปเป็นท่าเป็ดค่ะ เป็ดมีลักษณะการเดินแบบนี้นะ ลองดูนะคะ
ให้เอานะคะฝ่ามือไปแตะที่ข้างหลังก้นนะคะ แล้วก็แบะ ปลายเท้าส้นเท้าออกจากกัน
หัวเข่าชิดกันนะคะ
หัวเข่าชิดนะคะแค่เป็ดเดินนะคะน่ารักไหมเอ่ยอ่ะทุกคนทำเป็ดเป็ดเดินเป็ดเดิน เป็ดเดินแล้วเป็นยังไงบ้างคะเป็ด อ่า
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับภาษาท่าเลียนแบบสัตว์นะคะ นักเรียนลองนำกลับไปทดลองไปลองใช้ดูนะ ปรับใช้ลองลองคิดซิว่ามีท่าอื่นอีกไหมสำหรับสัตว์ตัวอื่นที่คุณครูยังไม่ได้นำเสนอไป เสร็จแล้วลองมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราคุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะเชิญคุณครูแป้งค่ะ จำได้ไหมคะท่าแรกคือสัตว์ชนิดใดเอ่ย
ท่ากวางค่ะ
อ่าท่ากวางค่ะ นะคะท่าที่สองค่ะ
ท่ากบ
จำได้ไหมคะท่ากบ ท่าที่สามค่ะ
ท่า
ไก่ นี่เห็นไหมคะท่าไก่น่ารักไหม อ่ามีท่าไก่เดินด้วยเป็นยังไงคะอ่าท่าต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปเป็นท่ากระต่าย
กระต่ายสองหูเห็นไหมคะกระต่ายมีสองหู ท่าสุดท้ายของครูแป้งค่ะคือท่าอะไรนะที่ตัวใหญ่ๆเอ๊ะ จำได้ไหมคะช้างนั่นเองค่ะ เอ๊ช้างเดินนะคะ อ่าทีนี้ท่าของคุณครูพึ่งเหรอคะมีห้าท่าด้วยกันจำได้ไหมเอ่ย
จำได้บ้าง
ท่าแรกท่าอะไรนะคะครูแป้ง
เอ๊ใช่ท่า นกหรือเปล่า
อ่าท่านกทำยังไงลองทำกันดูสิคะเหมือนคุณครูไหมแต่นักเรียนสามารถคิดได้นะคะนักเรียนอาจจะออกแบบท่าทางเลียนแบบสัตว์ตามจินตนาการของนักเรียนได้อ่าท่าตั้งวงนะคะแล้วก็กระดก ขยับปีกอ่านกนะคะนกนกนกอ้าวท่าที่สองของคุณครูพึ่ง
นั่นก็คือท่า
อะไรเอ่ย
ม้า
ม้านะคะอ้าวม้ากำมือหลวมๆกำมือหลวมๆนะคะ กระดกเท้า จุ๊บ ข้างนี้ จุ๊บ อ่าม้ากระดก อ่ามาวิ่งมาวิ่งอ่ามาวิ่งท่าที่สามของคุณครูพึ่งก็คือท่า
นกยูงค่ะ
นกยูงแทงมือลงด้วยนะคะแทงมือลง ก้าวขาพร้อมกับตั้งวง นกยูงลำแพนค่ะ นกยูงลำแพนเห็นไหมคะ กางปีกลำแพนหรือว่าท่าที่สองของนกยูงคือแทงมือไปข้างหลังทบทวนนะคะ อ่าท่าต่อไปค่ะ
ท่าปลาค่ะ
ท่าปลานักเรียนทำยังไงนะบางคนอาจจะทำแบบนี้ได้ไหมลูกได้นะคะทำแบบนี้ปลาว่ายน้ำได้ไหมเอ่ยได้ทั้งนั้นเลยนะคะท่าสุดท้ายของคุณครูพึ่งก็คือ
ท่าเป็ดค่ะ
เอ๊ะเป็ดนักเรียนเดินยังไงนะถ้าใครคิดไม่ออกก็เดินตามคุณครูเต้เป็ดมาเลย เป็ด เดินเป็ดนะคะทีนี้นักเรียนก็ลองฝึกทำกันดูนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นักเรียนลองจินตนาการตามนักเรียนแล้วลองฝึกทำกันดูค่ะใครคิดท่าสัตว์ไหนออกลองทำกันดูนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ